แมนซิตี้แพ้อีกแล้วครับ หนักจริงครับ โอ้โห ดูหน้าเป๊ปสิครับ หน้านี่อย่างเครียดครับ แพ้ให้กับลิเวอร์พูลสองประตูต่อศูนย์ครับ ประตูแรกเนี่ยมาจากโคดี้กักโปในช่วงครึ่งแรกครับ แล้วก็ประตูที่สองเนี่ยมาจากจุดโทษครับ โมซาลาห์ซัดเข้าไปไม่เหลือซากครับ หนักจริงครับสำหรับเรือใบสีฟ้าครับชำรุดหนักจริง ๆ ครับ ไม่คิดเหมือนกันครับว่าการไม่มีโรดรี้เนี่ยมันจะหนักได้ขนาดนี้ครับ ไม่คิดว่าชีวิตนี้ครับจะได้เห็นแมนซิตี้เนี่ยแพ้ในพรีเมียร์ลีก สี่ นัดติดในยุคของเป๊ปนะครับ แล้วก็ เจ็ด นัดรวมทุกรายการเนี่ยไม่ชนะใครเลยครับ แพ้ หก เสมอ หนึ่ง ครับโหไม่คิดจริง ๆ ว่าจะได้มาเห็นอะไรแบบนี้อะครับ เด็กเรือใบสีฟ้าเนี่ยเชียร์แมนซิตี้มาก็แบบมีแต่ความสุข มีแต่ความแบบมีแต่ความสนุกสนาน เป็นแชมป์ตลอดลุ้นแชมป์ตลอดชนะทีมนู้นเขาตลอดยิงยับยิงเยอะตลอดคงไม่เคยเจออะไรแบบนี้ พอได้เจอก็จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง ส่วนแชมป์พรีเมียร์ลีกปี